สวัสดีค่ะ หลินมาลินชรานันท์นะคะ
ค่ะ มีนารินาค่ะ
ถือว่า feedback ดีเลยค่ะ ดีกว่าที่คาดคิดไว้ทั้งสำหรับตัวหลินเอง แล้วก็สำหรับทีมงานทุกๆคนค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ
เช็คเช็คค่ะ แต่ว่าวันที่ซีรีส์ on ตอน อี พี แรกอะโทรศัพท์หนูพัง ข้ามไปบ่ายอีกวันหนึ่งหนูทรมานมาก หนูก็แบบลุ้นว่าแบบ คือจะโดนด่าไหมนะหรือยังไง มันพอมันไม่ได้เข้าไปดูมันคิดแบบว่าคิดแบบอยากเล่นนะเออ แต่พอเอาโทรศัพท์ไปซ่อมตื่นมาแล้วก็แบบเข้าไปไล่ดูแบบเออคนก็ชมเยอะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าใจชื้นใจชื้นค่ะ
ก็ในส่วนของหลินก็จะมีหนักไปด้านทาง love scene ค่ะ เพราะว่าก็จะมีเรื่องซีนอารมณ์ด้วย แล้วหนูก็ไม่เคยแสดงซีรีส์มาก่อน ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องแรกของหนู เรื่องการ acting ก็เลยจะกดดันตัวเองนิดนึง แต่ว่าก็ดีที่บทบาทที่ได้รับค่อนข้างตรงกับ character ตัวเอง ก็คือจะมีความดีด้าหน่อยค่ะ ทำการบ้านหนักน่าจะเป็นฝ่ายตำรวจค่ะ
อืมของหนูก็การบ้าน ในแง่ของอาชีพตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บุคลิกท่าทางด้วย การเข้าจับกุม การแบบเวลาเจอผู้ร้ายแบบวิธีการถือปืนคือมันทุกอย่างเลย แล้วก็หนูเนี่ยเหมือนเป็นคนที่รู้หลังสุดเลยว่าจะได้เล่นเรื่องนี้ ก็เลยแบบมีเวลาเตรียมตัวน้อย ก็เลยจะหนูจะกดดันนิดนึง กดดันตัวเองด้วยตอนถ่ายอะไรเงี้ยผู้กำกับเขาก็จะรู้ ก็จะเครียดนิดนึง แต่ก็พอเห็นภาพรวมพอมันตัดออกมาเสร็จอะไรเสร็จเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยูริเรื่องแรก
ยูริเรื่องแรกใช่ค่ะ ก็สำหรับหนูนะคะ หนูหนูไม่ได้คิดว่า คืออะไรที่หนูอยากลองทุกอย่างที่มันอยู่ในวงการบันเทิงไม่ว่า คือหนูมองว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องนึง จะเป็นซีรีส์ธรรมดาหรือยูริอะไรเงี้ย คือหนูไม่ไม่เลือก หนูมองว่ามันคือการแสดงเหมือนกันสำหรับหนูใช่ค่ะ แล้วก็หนูอยากทำแน่นอนอยู่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นการได้โอกาสของหลินละกันค่ะ แล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกต่อให้จะเป็นแนวไหน แล้วก็อยากจะลองไปก่อนค่ะ <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มี skill เรื่องการแสดง แต่ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกค่ะ เพราะว่านอกเหนือจากความเป็น จี แอล แล้วก็มีมุมอื่นๆด้วย คือด้วยความที่พวกหนูเป็นเพื่อนกันก่อน เขาก็ได้มีการจัดตารางเวิร์กช็อปให้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้รู้ว่าจุดไหนที่เรายังต้องปรับเพื่อที่จะจูนเข้าหา character ของตัวจิวกับเมย์แบบความรักของเขาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหมือนเราอะรู้จักกันมาก่อนสนิทเคยคุยเคยอะไร แต่ว่าถ้าใน part ของในเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างที่จะต้องถึงเนื้อถึงตัวกัน
อืม
ซึ่งปกติเราไม่ได้มานั่งทำอะไรอย่างนั้นเขาผู้กำกับเขาก็เลยจะเวิร์กช็อปให้ก่อนเพื่อเหมือนให้เราคุ้นชินกับการสัมผัสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเข้าซีนมันจะได้แบบเออได้เลยอืมไม่เขินแต่ขำ
ไม่มีความเขิน
เออ มันก็จะมีตอนตอนเวิร์กช็อปอะไรเงี้ย แต่พอวันที่ถ่ายจริงแล้วก็ไม่มีใครขำแล้ว ก็คือทุกคนก็ตั้งใจทำออกมาให้ดี
มีนาถือไปบ้างได้ปะเหมือนมันเหมือนมันหนักหนึ่งกิโล ก็จะมีบางวันที่เราจะเลิกกองดึกพร้อมกันค่ะ แต่พอเป็นตำรวจเขาต้องไปซีนเยอะกว่า ก็จะมีความ
คือกองเนี้ยเลิกเช้าเยอะมาก
อืม
แล้วก็มันจะเป็น location ที่เหนื่อยแบบลำบากอยู่ในป่าตึกร้างอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนเหนื่อยหมดผู้กำกับและนักแสดงทุกคนเหนื่อยหมดแต่พอพอภาพที่มันออกมามันค่อนข้างสมจริงแล้วมันก็ออกมาดูดีมากๆเราก็รู้สึกว่าเออมันคุ้มค่าค่ะ
คือพวกหนูเหมือนทำงานกับกลุ่ม แอล จี บี ที กันอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตาม แต่ว่าพอเป็นเรื่องของด้านความรักก็อย่างที่บอกค่ะว่าตอนที่เขาจัดเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเขาก็จะมีอีกมุมมองหนึ่ง เพราะว่าผู้หญิงต่อผู้หญิงก็จะเป็นให้ต้องให้เห็นชัดมากกว่าความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอืมอืมก็จะมีความยากตรงนี้นะเหมือนแบบผู้หญิงกับผู้ชายแค่แบบยืนข้างกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็สามารถแบบคิดได้แล้วแต่เนี้ยพอมันเป็นหญิงๆมันเหมือนมันต้องมีอะไรที่มันมากกว่าความเป็นเพื่อนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยที่ให้มันแบบให้มันชัดอะเนาะ
อืม ใช่ ให้ให้จิ้นให้คนจิ้นอืม
<chuckles>
คืออยากจะบอกว่าตัวหนูอะไม่ได้คาดหวังเพราะหนูก็ยังไม่ได้ดูถึงฉากเลิฟซีนเหมือนกันแต่ว่าพวกหนูว่าพวกหนูเต็มที่มากๆค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบมองเรื่องนี้ว่าพวกหนูเป็นคู่รักกันในเรื่องจริงๆอะไรเงี้ยส่วนนอกจอก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
อืมก็
<laughs> เออ
เอาจริงๆก็คาดหวังแค่ว่าให้แบบการแสดงมันออกมาดีแบบเราเล่นแล้วคนเชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่านักแสดงก็ประสบความสำเร็จแล้วแค่นั้นน่ะค่ะส่วนอย่างอื่นก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
อืมใช่ๆ อืม
ที่มันมากกว่านี้ค่ะ
เปิดเรื่องมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เน้นเรื่องความรักค่ะแต่พอมันเป็นเรื่องของความหลากหลายทางเพศอย่างแรกเลยต้องเป็นเรื่องของอาชีพแล้วคือเรื่องเนี้ยก็เป็นตำรวจหญิงกันซึ่งพอเปิดสมรสเท่าเทียมอะถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเป็นอะไรไปสมรสเท่าเทียมก็ถือว่ามีความหมายมากๆที่คนจะได้สิทธิ์ในการแบบคุ้มครองคู่รักด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยหลิงก็เลยมองว่าเรื่องเนี้ยคือเปิดทั้งเรื่องอาชีพด้วยแล้วก็เรื่องการคุ้มครองสิทธิ์ของเพศเดียวกันค่ะ
ค่ะก็ฝากซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยนะคะ on air ทุกวันเสาร์นะคะช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลา สามทุ่มแล้วก็ไปต่อที่ ไอฉีอี้ค่ะเวอร์ชัน uncut
ก็อยากให้ทุกคนนะคะฝากติดตามด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็น จี แอล เรื่องแรกของพวกหนูด้วยนะคะขององค์กรด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะเห็นถึงความตั้งใจของทุกๆคนนะคะทั้งทีมงานผู้กำกับแล้วก็ทีมนักแสดงทุกคนนะคะก็ฝาก จี แอล เรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะสำหรับหยดฝนกลิ่นสนิมค่ะ